2,744 บาท 97 สตางค์ค่ะ สามารถพิจารณาควบคู่ได้ mg zs 1.5 ตัว X Plus มีสลูปรถ 20.21 ยึดตามปีจดทะเบียนค่ะ คันนี้ราคาเปิดประมูลที่ราคา 250,000 บาทค่ะ
เรียนเชิญค่ะ
รับได้เปิดยืนยันราคาได้ 250,000
เปิดราคาเลยไหมคะนาลาน
ออนไลน์มีไหมคะ
มั่นใจราคาเปิดราคาเลยค่ะ
สามารถเปิดรับราคาได้ X Plus มีสลูป Airbag และระบบเบรก ABS มีมาค่ะ
ใช่แล้วค่ะในราคาเริ่มต้น 250,000 บาทค่ะ
จูตาดวงใจรับราคาไปได้ 250,000
รับไปเลยไหมคะสีขาวยอดนิยมค่ะนาลานค่ะ
ออนไลน์มีไหมคะ สนใจราคารับไป 250,000 บาท
ใช่แล้วค่ะเปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อน 250,000 ค่ะ
เปิดผ่านไปเสียดายเสียโอกาสนะ ยังไงรับราคาเปิดไว้ก่อนได้
ใช่แล้วค่ะเนื่องจากผัดลานไปแล้วนะคะวนเข้ารอบ2ปรับขึ้น1ไม้ 2,000 จากราคาเดิมค่ะ
ตามกฎกติกาเงื่อนไขการประมูลด้วย
ใช่แล้วค่ะเสียดายราคาเปิดภายหลังนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ระหว่างนี้มีเวลาในการรับชมและตัดสินใจรับราคานะคะ และอยากชมจุดไหนเพิ่มเติมสามารถพิมพ์แจ้งได้
ใช่แล้วค่ะออนไลน์หากสนใจก็สามารถจอยบิดเข้ามาก่อนได้ค่ะ
เป็นสัญญาณให้เรานะ เกรดโครงสร้างหลักสีดาวโครงสร้างเดิมค่ะ เกรดสภาพเกียร์สีดาวเช่นกันมั่นใจราคาเปิดยืนยันราคาได้
ใช่แล้วค่ะมาจากราคาเปิดได้รับไปค่ะนารานค่ะรับไหมคะ
รับไปเลยไหมคะ 250,000 ราคาคันนี้ค่ะ
250,000 บาทค่ะ
ตรวจสอบพิจารณากันแล้ว 250,000 บาท 250,000 บาทนับผ่านกันที่ 1
1,100
250,000 ออนไลน์ค่ะ ออนไลน์ก็รับราคาแล้วมากกว่าใช้ค่ะ2บาทเก็บราคา 252,000 บาท 252,000 252,000 บาทนับ 1 2 5 4 ราคาเป็นค่ะ
อะไรค่ะ
254,000 6,000 256,000 256,000 บาทนับ 1 256,000 นับ 2 258,000 258,000 บาทนับ1 258,000 บาทนับ 2 258,000 บาทออนไลน์หมายเลข30096
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
ค่ะ หากมีมากกว่าบิสู้กดสู้60 260,000 บาท 262,000 262,000 บาทนับ1
นับหนึ่ง
262,000 บาทนับ 2 262,000 บาทออนไลน์ค่ะหมายเลข30096
นับสอง
ค่ะ ได้มากกว่าบิดสู้กดสู้ราคาได้ ตัดสินใจไวไม่เสียโอกาสได้มากกว่าเรียนเชิญค่ะ 262,000 บาทราคานี้ที่ลูกค้าทางออนไลน์ 262,000 บาทค่ะ นับ 3ขายค่ะ
ตลกขายที่ราคา 262,000 บาทค่ะรายได้ไปหมายเลข 30096 30096 ประมูลได้ไป 262,000 บาทขอบคุณนะคะ